การเทียบโอนผลการเรียน หลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด
พระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง และที่แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่สอง พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ฉบับที่สาม พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม
กำหนดรูปแบบการศึกษาไว้สามรูปแบบ คือ การศึกษาในระบบ การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย ประชาชนสามารถเลือกศึกษาตามความต้องการ และสามารถนำผลการเรียนมาเทียบโอนระหว่างกันได้ โดยเฉพาะการเรียนรู้ที่เกิดจากการทำงาน การประกอบอาชีพ หรือการเรียนรู้ตลอดชีวิต พระราชบัญญัติส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด มาตรา สิบสี่ ข้อ สี่ ได้บัญญัติเกี่ยวกับการเทียบโอนผลการเรียนไว้ว่า ให้สำนักงาน กศน.มีอำนาจหน้าที่ส่งเสริม สนับสนุน และดำเนินการเทียบโอนผลการเรียน การเทียบโอนความรู้และประสบการณ์ และการเทียบระดับการศึกษา การเทียบโอนจึงเป็นภารกิจสำคัญที่สำนักงาน กศน.จะต้องผลักดันให้สถานศึกษาดำเนินการอย่างกว้างขวางและทั่วถึง
การเทียบโอนผลการเรียนหมายถึง การนำผลการเรียนซึ่งเป็นความรู้ ทักษะ และประสบการณ์ของผู้เรียนที่เกิดจากการศึกษาในระบบ การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย มาประเมินเป็นส่วนหนึ่งของผลการเรียนตามหลักสูตร โดยมีวัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อเปิดโอกาสให้ผู้ที่ออกจากการศึกษาในระบบ หรือนอกระบบ รวมทั้งผู้ที่เรียนรู้ตามอัธยาศัย สามารถเทียบโอนผลการเรียนเข้าสู่หลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด สอง เพื่อเปิดโอกาสให้มีการศึกษาอย่างต่อเนื่อง ทั้งในระดับการศึกษาเดียวกัน หรือระดับที่สูงขึ้น ขอบข่ายการเทียบโอนผลการเรียน ระหว่างรูปแบบการศึกษาในระบบ การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย ระหว่างหลักสูตรของหน่วยงานต่างๆ เข้าสู่หลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด มีขอบข่ายดังนี้ หนึ่ง การเทียบโอนผลการเรียนจากหลักสูตรที่จัดการศึกษาเป็นระดับ สอง การเทียบโอนผลการเรียนจากการศึกษาต่อเนื่อง สาม การเทียบโอนความรู้และประสบการณ์กลุ่มเป้าหมายเฉพาะ สี่ การเทียบโอนผลการเรียนจากหลักสูตรต่างประเทศ และ ห้า การเทียบโอนผลการเรียนจากการประเมินความรู้และประสบการณ์ คุณสมบัติทั่วไปของผู้ขอเทียบโอนผลการเรียน ต้องไม่เป็นนักเรียนหรือนักศึกษาของสถานศึกษาอื่น และต้องขึ้นทะเบียนเป็นนักศึกษาตามหลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด
หลักเกณฑ์การเทียบโอนผลการเรียน สถานศึกษาจัดให้มีการเทียบโอนผลการเรียนในทุกภาคเรียน ตั้งแต่ภาคเรียนแรกที่นักศึกษาขึ้นทะเบียนเป็นนักศึกษา ดำเนินการโดยคณะกรรมการเทียบโอนผลการเรียน การเทียบโอนผลการเรียนเป็นรายวิชาตามสาระและมาตรฐานการเรียนรู้ สามารถเทียบโอนได้ไม่เกินร้อยละเจ็ดสิบห้าของจำนวนหน่วยกิตทั้งหมดที่จะต้องลงทะเบียนเรียนตลอดหลักสูตร การกำหนดอายุของผลการเรียนที่จะนำมาเทียบโอน กรณีที่หลักฐานการศึกษา จบหลักสูตรที่จัดเป็นระดับทั้งการศึกษาในระบบและนอกระบบไม่กำหนดอายุผลการเรียน กรณีที่เป็นหลักฐานจากการศึกษาต่อเนื่อง ควรกำหนดอายุของผลการเรียนให้เหมาะสมกับพื้นฐานธรรมชาติ วิชา ความทันสมัยทันต่อเหตุการณ์ สอดคล้องกับความเปลี่ยนแปลงในโลกปัจจุบัน หัวหน้าสถานศึกษาเป็นผู้อนุมัติผลการเทียบโอน
การเทียบโอนผลการเรียนมีสองวิธี วิธีที่หนึ่ง การพิจารณาจากหลักฐานการศึกษา การพิจารณาหลักฐานการศึกษาจากหลักสูตรที่จัดการศึกษาเป็นระดับทั้งในระบบและนอกระบบ และหลักฐานการศึกษาต่อเนื่อง วิธีที่สอง การประเมินความรู้และประสบการณ์ ซึ่งมีทั้งที่มีหลักฐานและไม่มีหลักฐาน แต่สามารถตรวจสอบและประเมินได้ด้วยวิธีการต่างๆ การเทียบโอนผลการเรียนต้องดำเนินงานในขั้นตอนก่อนการลงทะเบียนเรียนรายวิชาต่างๆ ตามหลักสูตร เพื่อผู้เรียนจะได้ไม่เรียนซ้ำในเรื่องที่ตนเองมีความรู้และมีประสบการณ์อยู่แล้ว โดยมีลำดับขั้นตอนดังนี้ นักศึกษาลงทะเบียนขอเทียบโอนตามแบบฟอร์ม พร้อมแนบเอกสารต่างๆ เพื่อยื่นให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบหลักฐาน ชี้แจงการเทียบโอนการเรียน ดำเนินการเทียบโอนและประกาศผลการเรียน ในรายวิชาตามโครงสร้างหลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด หากผลการเทียบโอนไม่ผ่าน ผู้เรียนจะต้องลงทะเบียนเรียนในรายวิชานั้นๆตามปกติ การเทียบโอนผลการเรียนจากหลักสูตรที่จัดการศึกษาเป็นระดับประถมศึกษา ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย หรือเทียบเท่า เป็นการเทียบโอนผลการเรียนจากการนำหลักฐานการศึกษาที่ออกให้โดยสถานศึกษาของรัฐและเอกชน ทั้งในรูปแบบการศึกษาในระบบและการศึกษานอกระบบ มาเทียบโอนเข้าหลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด มีขอบข่ายการเทียบโอนดังนี้ หลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ หลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด หลักสูตรการศึกษานอกโรงเรียน ตามหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ สิบสี่ หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า และหลักสูตรอื่น ๆ ที่กระทรวงศึกษาธิการประกาศใช้ คณะกรรมการการเทียบโอนผลการเรียนของสถานศึกษา จะพิจารณาหลักฐานการนำมาเทียบโอนของผู้เรียนดังนี้ หนึ่ง ระยะเวลาและระดับชั้นที่ผู้เรียนเรียนผ่านมา สอง เนื้อหา ตัวชี้วัด และผลการเรียนรู้ที่คาดหวัง จะต้องสอดคล้องกับรายวิชาที่ขอเทียบโอนไม่น้อยกว่าร้อยละหกสิบ สาม จำนวนหน่วยกิตต้องไม่น้อยกว่าวิชาที่รับเทียบโอน หรือสามารถนำรายวิชาอื่นที่อยู่ในสาระและมาตรฐานการเรียนรู้เดียวกัน มานับรวมให้ได้เท่ากับ หรือมากกว่าวิชาที่รับเทียบโอน สี่ ผลการเรียนวิชาที่ขอเทียบโอนต้องไม่เป็นศูนย์ ร หรือ มส แบบขอเทียบโอนผลการเรียนประกอบด้วย แบบยื่นความจำนงขอเทียบโอนผลการเรียน แบบสรุปผลการเทียบโอนผลการเรียน และแบบเสนอขออนุมัติ การเทียบโอนผลการเรียนจากการศึกษาต่อเนื่อง หมายถึง การนำผลการเรียนจากการศึกษาที่เป็นหลักสูตรเฉพาะ หรือหลักสูตรฝึกอบรม ตามความต้องการของกลุ่มเป้าหมายที่มีเนื้อหาเกี่ยวข้องกับอาชีพ ทักษะชีวิต การพัฒนาคุณภาพชีวิต พัฒนาสังคมและชุมชน มาขอเทียบโอนเป็นส่วนหนึ่งของผลการเรียนตามหลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด หลักสูตรที่นำมาเทียบโอนได้แก่ หลักสูตรการศึกษาวิชาชีพระยะสั้น หลักสูตรเพื่อการพัฒนาสังคมและชุมชน หลักสูตรการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต การศึกษาเพื่อการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง หลักสูตรการศึกษาหรือหลักสูตรการอบรมที่หน่วยงานภาครัฐหรือหน่วยงานภาคเอกชนเป็นผู้จัดการศึกษา หลักเกณฑ์การเทียบโอนผลการเรียนจากการศึกษาหลักสูตรต่อเนื่อง จะต้องเป็นหลักสูตรที่หน่วยงานของรัฐจัดขึ้น ถ้าเป็นหลักสูตรของหน่วยงานหรือองค์กรเอกชน จะต้องผ่านการเห็นชอบของคณะกรรมการเทียบโอนผลการเรียนของสถานศึกษา เอกสารหลักฐานที่นำมาเทียบโอนจะต้องผ่านกระบวนการเรียนรู้มาแล้วไม่เกิน ห้า ปี เกณฑ์การนับจำนวนชั่วโมงจะพิจารณาจากเนื้อหารายวิชาที่อยู่ในกลุ่มสาระเช่นเดียวกัน โดยคิดคำนวณจาก สี่สิบ ชั่วโมงเป็นหนึ่งหน่วยกิต และพิจารณาความสอดคล้องของสาระเนื้อหารายวิชาที่ได้เรียนรู้มา ให้มีความสอดคล้องกันกับหลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้ ห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ไม่น้อยกว่าร้อยละหกสิบ โดยให้คำนึงถึงมาตรฐานของรายวิชา ความซับซ้อนและความยากง่ายของเนื้อหาสาระประกอบด้วย ระดับผลการเรียนเทียบโอนเป็นผ่าน และหลักฐานที่นำมาขอเทียบโอน สามารถใช้เทียบโอนได้ในระดับใดระดับหนึ่งเท่านั้น การเทียบโอนความรู้และประสบการณ์กลุ่มเป้าหมายเฉพาะ เป็นการเทียบโอนความรู้และประสบการณ์จากการเป็นทหารกองประจำการ อาสาสมัครสาธารณสุข ผู้นำท้องถิ่น และแรงงานไทยที่ผ่านการทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติ และกลุ่มเป้าหมายอื่น ๆ ที่ได้ทำข้อตกลงร่วมกัน การเทียบโอนผลการเรียนจากความรู้ประสบการณ์กลุ่มทหารกองประจำการ ทหารประจำการ และอาสาสมัครทหารพราน วัตถุประสงค์ เพื่อเปิดโอกาสให้ทหารกองประจำการ ทหารประจำการ และอาสาสมัครทหารพราน สามารถนำความรู้และประสบการณ์มาขอประเมินเพื่อเป็นส่วนหนึ่งของผลการเรียนได้ เพื่อยกระดับการศึกษาทหารกองประจำการ ทหารประจำการ และอาสาสมัครทหารพราน ให้มีระดับการศึกษาที่สูงขึ้น หลักเกณฑ์และเงื่อนไขการเทียบโอน ให้เทียบโอนได้ในระดับใดระดับหนึ่งเพียงระดับเดียว และผลการเรียนเป็นผ่าน คุณสมบัติของผู้เทียบโอนทหารกองประจำการ หนึ่ง ต้องไม่เป็นนักเรียนหรือนักศึกษาของสถานศึกษาอื่น สอง ต้องขึ้นทะเบียนเป็นนักเรียนตามหลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด สาม ต้องเป็นหรือเคยเป็นทหารกองประจำการ ครบตามที่พระราชบัญญัติการรับราชการกำหนด หลักฐานการเทียบโอน หนังสือรับรองการปลดประจำการ สอง สมุดประจำตัวทหารกองหนุน การขอเทียบโอน ผู้ขอเทียบโอนที่กำลังเป็นทหารกองประจำการ ให้ยื่นคำร้องขอเทียบโอนภายในภาคเรียนสุดท้ายก่อนปลดประจำการ สาม เดือน ผู้ขอเทียบโอนทหารที่ปลดประจำการไปแล้ว ให้นำหลักฐานสมุดประจำตัวทหารกองหนุน มาขอเทียบโอนผลการเรียนในภาคเรียนแรกที่ขึ้นทะเบียนเป็นนักศึกษา คุณสมบัติของผู้เทียบโอนทหารประจำการ หนึ่ง ต้องไม่เป็นนักเรียนหรือนักศึกษาของสถานศึกษาอื่น สอง ต้องขึ้นทะเบียนเป็นนักศึกษาตามหลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด สาม ต้องเป็นหรือเคยเป็นทหารประจำการมาแล้วอย่างน้อย สอง ปี หลักฐานการเทียบโอน กรณีประจำการ หนึ่ง บัตรประจำตัวข้าราชการทหาร สอง คำสั่งบรรจุเข้ารับราชการครั้งแรก หรือหนังสือรับรองการปฏิบัติราชการทหาร กรณีที่ลาออกจากราชการ หนึ่ง คำสั่งบรรจุเข้ารับราชการครั้งแรก และหนังสือปลดประจำการ หรือหนังสือรับรองการปฏิบัติราชการ การขอเทียบโอนความรู้ประสบการณ์ของทหารประจำการ หนึ่ง ผู้ขอเทียบโอนต้องยื่นคำร้องขอเทียบโอนในภาคเรียนแรกที่ขึ้นทะเบียนเป็นนักศึกษา พร้อมหลักฐานการเป็นทหารมาแล้วอย่างน้อย สอง ปี สอง ผู้ขอเทียบโอนที่คุณสมบัติการเป็นทหารประจำการไม่ครบ สอง ปี ให้ยื่นคำร้องขอเทียบโอนเมื่อมีคุณสมบัติครบ คุณสมบัติของผู้เทียบโอน อาสาสมัครทหารพราน หนึ่ง ต้องไม่เป็นนักเรียนหรือนักศึกษาของสถานศึกษาอื่น สอง ต้องขึ้นทะเบียนเป็นนักศึกษาตามหลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด สาม ต้องเป็นหรือเคยเป็นอาสาสมัครทหารพรานมาแล้วอย่างน้อย สอง ปี หลักฐานการเทียบโอน บัตรประจำตัวอาสาสมัครทหารพราน คำสั่งแต่งตั้งให้เข้ารับราชการ และหนังสือรับรองการเป็นอาสาสมัครทหารพราน การขอเทียบโอนความรู้ประสบการณ์อาสาสมัครทหารพราน ผู้ขอเทียบโอนต้องยื่นคำร้องขอเทียบโอนในภาคเรียนแรกที่ขึ้นทะเบียนเป็นนักศึกษา พร้อมหลักฐานการเป็นอาสาสมัครทหารพรานมาแล้วอย่างน้อย สอง ปี ผู้ขอเทียบโอนที่คุณสมบัติการเป็นอาสาสมัครทหารพรานไม่ครบ สอง ปี ให้ยื่นคำร้องขอเทียบโอนเมื่อมีคุณสมบัติครบ รายวิชาเลือก กลุ่มทหารกองประจำการ ทหารประจำการ และอาสาสมัครทหารพราน เป็นรายวิชาที่เกิดขึ้นจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมกันนำความรู้และประสบการณ์จากการเป็นทหาร กองประจำการ ทหารประจำการ และอาสาสมัครทหารพราน มาวิเคราะห์เพื่อหาและนำมาจัดทำเป็นวิชาเลือก เพื่อใช้ในการเทียบผลการเรียนจากความรู้ประสบการณ์ กลุ่มเป้าหมาย เพื่อเข้าสู่หลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ดังมีรายวิชาต่อไปนี้ ตัวอย่างตารางแสดงผลรายวิชาและจำนวนหน่วยกิตการเทียบโอนผลการเรียน จากความรู้และประสบการณ์กลุ่มทหารกองประจำการ ทหารประจำการ และอาสาสมัครทหารพราน ทั้งวิชาบังคับและวิชาเลือก ระดับประถมศึกษา มัธยมศึกษาตอนต้น และมัธยมศึกษาตอนปลาย แบบคำร้องขอเทียบโอนผลการเรียนจากความรู้และประสบการณ์ทหาร ดังตัวอย่าง การเทียบโอนผลการเรียนจากการศึกษาหลักสูตรของต่างประเทศ เป็นการนำผลการเรียนจากหลักสูตรต่างประเทศสายสามัญและสายอาชีพ ซึ่งศึกษาทั้งในประเทศและต่างประเทศ รวมทั้งผลการเรียนของนักเรียนในโครงการแลกเปลี่ยนมาเทียบโอนเป็นผลการเรียน ตามหลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ขอบข่ายการเทียบโอน การเทียบโอนผลการเรียนจากหลักสูตรต่างประเทศมีขอบข่ายดังนี้ หนึ่ง การเทียบโอนผลการเรียนจากหลักสูตรต่างประเทศที่จัดเป็นชั้นปีหรือเกรด สอง การเทียบโอนผลการเรียนจากการสอบวุฒิต่างประเทศที่จัดโดยองค์กรของรัฐ สาม การเทียบโอนผลการเรียนจากการศึกษาในโครงการแลกเปลี่ยนเยาวชนระหว่างประเทศ สี่ การเทียบโอนผลการเรียนจากการประเมินความรู้และประสบการณ์ เงื่อนไขการเทียบโอน ให้ยกเว้นการเทียบโอนรายวิชาภาษาไทย รายวิชาเศรษฐกิจพอเพียง และรายวิชาทักษะการเรียนรู้ ตามหลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ในทุกระดับการศึกษา ให้ระดับผลการเรียนเป็นผ่าน ยกเว้นการเทียบความรู้และประสบการณ์ ให้เป็นค่าระดับผลการเรียน การประเมินความรู้และประสบการณ์ เป็นการวัด การตรวจสอบ และการประเมินผลการเรียนรู้ ความรู้ความสามารถและประสบการณ์ของผู้เรียน ที่เกิดจากการเรียนรู้ตามอัธยาศัย การทำงาน การประกอบอาชีพ กรณีที่ต้องประเมินความรู้และประสบการณ์ หนึ่ง ผู้เรียนที่มาขอเทียบโอนผลการเรียน มีความรู้ ความสามารถ และประสบการณ์ในเรื่องใดเรื่องหนึ่งเป็นอย่างดี มีหลักฐานของการนำความรู้และประสบการณ์นั้นๆไปใช้ หรือหากไม่มีหลักฐาน แต่ก็เป็นที่ยอมรับกันทั่วไป ว่ามีความรู้ความสามารถและความชำนาญในเรื่องนั้นๆ สอง ผู้เรียนอาจมีหลักฐานผลการเรียนรู้ในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง หรือหลายเรื่องที่ตนสนใจ แต่หลักฐานดังกล่าวมิได้รับการรับรองจากหน่วยงานทางการศึกษา สาม ผู้เรียนที่มีความรู้ความสามารถจากการประกอบอาชีพ การทำงาน จากการเรียนรู้ในวิถีชีวิต หรือการเรียนรู้ตามอัธยาศัย ที่มีการสั่งสมความรู้มาอย่างต่อเนื่อง การขอประเมินความรู้และประสบการณ์ สามารถขอประเมินได้ทุกรายวิชาทั้ง ห้า สาระ สาระการเรียนรู้ สาระความรู้พื้นฐาน สาระการประกอบอาชีพ สาระการดำเนินชีวิต และสาระการพัฒนาสังคม ขั้นตอนการประเมินความรู้และประสบการณ์ สำหรับผู้เข้ารับการประเมินเมื่อส่งแบบคำร้องพร้อมเอกสารหลักฐาน สถานศึกษาจะตรวจสอบพร้อมประเมินเบื้องต้นในรายวิชาที่ขอประเมิน หากเห็นว่าผู้เข้ารับการประเมินไม่ผ่านการประเมิน ควรแนะนำให้ผู้เข้ารับการประเมินลงทะเบียนเรียนตามปกติ สำหรับผู้ที่ผ่านการประเมินเบื้องต้น จะเข้ารับการประเมินในลำดับต่อไป การตัดสินผลการประเมินความรู้และประสบการณ์ ตัดสินโดยให้ค่าระดับผลการประเมิน แปด ระดับ เช่นเดียวกับการตัดสินผลการเรียนรายวิชา ตัวอย่างแบบคำร้องขอเทียบโอนความรู้และประสบการณ์ การเทียบโอนผลการเรียนจากความรู้และประสบการณ์ กศน.ได้เพิ่มโอกาสทางการศึกษาเพื่อให้เกิดประโยชน์กับผู้เรียน และนับเป็นผลพลอยได้จากการเรียนรู้ นอกเหนือจากการนำสิ่งที่ได้เรียนรู้ไปใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวันอีกด้วย